คลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงม้าโยงขวาเจอกับม้าซ้ายนะ แต่ทีเนี้ยเราเปิดม้าโยงขวาไปเนี่ยยังไม่ทันจะเต็มรูปเลย ก็เจอม้าซ้ายซึ่งยุคใหม่ชอบกินตัด ไม่ยอมเข้าทรงแบบว่าเต็มๆ มาดูกันว่าจะเป็นยังไง ช็อตนี้สีแดงเขากินตัดมา เราก็กินไปปกตินะครับ และเขาเดินเบี้ยตัวนี้เพื่อเล่นไอเดียโบราณนะ ซึ่งเนี่ยพอเราแทงไปเนี่ยเขาก็อนาคตว่าพอพอไปยันยันตรงนี้ได้เนี่ยเป็นโครงที่แข็งแกร่งแล้วก็ปูปูเบี้ยคู่กลางกระดานนะครับ ซึ่งแข็งแกร่งจริงถ้าไม่รู้วิธีตีเป็นรอง แล้วก็แทงไปเลยครับ รู้ว่าเขาหลอกก็เต็มใจให้หลอกไปเลยครับ ม้าขึ้น ม้าเทียมนะครับ คือคงงงว่าลงคอร์สม้าขวาแต่ทำไมได้ได้เรียนม้าเทียม คืออย่างนี้ครับ พอเบี้ยมันเป็นทรงนี้เสร็จเนี่ย ไอเดียที่ดีที่สุดเนี่ยโคนมันจะต้องอยู่ตรงนี้ครับ ฉะนั้นเนี่ยมันเลยต้องเป็นม้าเทียม ก็แค่นั้นเองนะครับ เราอย่าไปยึดติดมาก แปรเปลี่ยนตามสถานการณ์นะครับ เบี้ยมาปะทะ กินนะครับ กินแทงเบี้ยนะครับ นี่ครับเป็นแต้มใหม่ล่าสุดนะครับทำลายคู่กลางเลยนะครับ ขึ้นโคนมา กิน กินนะครับ มาจับเพื่อไม่ให้โคนลงมาที่ที่ อี สี่ ม้ามาจะลงให้ได้นะ ขึ้นขุนไอเดียคือว่าถ้าลงมาก็ยังไม่เป็นไรเรายังรับได้เดี๋ยวเราเดินเบี้ย จี สี่ ผูกเบี้ยไว้ก็เดี๋ยวแน่นนะครับ เบี้ยมาอ่าเห็นไหมกันไอเดีย จี สี่ ของเรานะครับ ขึ้นโคนนะครับ เตรียมขึ้นไปด้านเรือมา เบื้องต้นเนี่ยจะดูเหมือนสีแดงแรงมากนะครับ แบบสีขาวตกเป็นฝ่ายตั้งรับ ถามว่าใช่ไหม ก็กึ่งๆ แต่ว่าเรามีไอเดียที่พิเศษกว่านั้นนะครับ เอาโคนไปต่อโคนครับ เพราะโคนตัวนี้มันเป็นตัวยึด center มาก กิน ถามใครก็คงเอาม้ากินนะ ไม่ครับ ถ้าเดินแบบ จี เอ็ม นะ ต้องเดินแบบเอาเบี้ยกินนะครับ เพราะว่าเราเบี้ยเราเป็นแท่นก็จริงนะครับ แต่ว่าทุกท่านสังเกตมันเป็นตัวส่ง มันเป็นตัวส่งเอ่อตัวโคนขึ้นไปได้เห็นไหมโคนมันสามารถลงไปร่องนี้ได้เลยนะครับ ถ้าถ้าเราสามารถคุมเกมได้มากพอ มันจะกลายเป็นสิ่งที่ดีต่อเรา แต่ถ้าเราคุมเกมไม่ได้ มันก็เป็นแท่น มันเป็นดาบสองคมครับ ขึ้นเม็ดเขายังแทงไม่ได้ เพราะว่าเรือด้านหลังเขาขาด ขึ้นโคน ขึ้นขุน และตรงนี้เป็นตัวที่สำคัญมากนะครับ อย่างที่ผมบอกต้องเดิน จี สี่ ไอเดียถ้าเขากินมาเราไม่เอาเบี้ยกินนะ เราเอาโคนกินนะ ปักขึ้นไปไล่เบี้ยอีกนะครับ เรือมา เอ สี่ ไอเดียคือแทง เอ ห้า ถ้ากิน ถ้ากินเนี่ย ถ้ากินเนี่ยเรือเราได้กินทะลุไปได้เปรียบเลย ถ้าถ้าปิดออกมาเนี่ยเบี้ยกิน เบี้ยกิน แล้วก็มากินได้เบี้ยฟรีสบายนะครับ ฉะนั้นก็เลยต้องอุด ดูเหมือนกับว่าแดงดูดีมากเลยนะ ได้แท่นได้นู่นได้นี่ ปึ้ง เอาเรือกระแทกเบี้ยนะครับ จับเบี้ย เขาก็ต้องเอาม้าถอยนะ เพื่อจะได้ร้อยเมตรขึ้นมาข้างบนนะครับ เบี้ยขาดอยู่สำหรับในตาเดินนี้เนี่ย สีขาวนะครับจะต้องหุบเรือนิดนึงก่อน เพื่อที่ว่าไอเดียคือต่อไปเราจะกินแล้ว และเอาโคนขึ้นแล้วเห็นไหมมันจะ support ในการโจมตี นะครับซึ่งเขาก็จะกินเข้ามา ทุกท่านก็จะงงว่าเอาโคนกินหรือเบี้ยกินดีเขาไม่ต้องสงสัยครับต้องโคนอยู่แล้วครับเพื่อที่ว่าเราจะบุกโจมตีเบี้ยตัวนี้นะครับเห็นไหมแรงขึ้นเยอะนะครับ เป็นการเดินแบบ โอ้โหหมากรุกสากลชัดๆเนาะ <laughs> แล้วเห็นไหมเบี้ยขาดแล้วม้าขึ้นแท่นนะครับแล้วเดี๋ยวม้าลงรุกตรงนี้ได้อีกสรุปซื้อเบี้ยตัวนี้เป็นแท่นไหมเนี่ยก็คงไม่เป็นแท่นนะผมทำลายแท่นทิ้งเมื่อไหร่ก็ได้นะผมพร้อมที่จะรุกเข้าไปตรงนี้หมากขาวเป็นต่อนะครับอยู่แต่ว่าการชนะหรือไม่อยู่ที่ความคิดเห็นนะครับของผู้เล่นสีขาวว่าจะบุกได้คมแค่ไหน ครับผมทีนี้เรามาดูอีกท่อนแยกหนึ่งนะครับเมื่อกี้ เราได้ดูท่อนแยกที่เขา directly attack มาตรงกลางแบบเอาเบี้ยคู่แบบ ตรงๆซื่อๆเว้ากันซื่อๆแต่ทีนี้ถ้าเขาทำโครงก่อนล่ะซึ่งนักหมากรุกระดับสุดยอดเซียนทุกคนนะครับ จะชอบทำโครงก่อนเพื่อให้มันแน่นหนาแล้วคือเพื่อไม่ให้ถูกระเบิดเบี้ยคู่กลางง่ายๆแบบเมื่อกี้นั่นแหละ โอเค เราก็ขึ้นโคนนะครับไอเดียแบบ same same นะ โยโยกม้านะครับเพราะว่าม้าเรามันไม่ active แล้วก็ขุนเราก็ยังไม่รู้จะไปไหนนะครับขึ้นเบี้ย ขึ้นมา ขึ้นเบี้ยนะครับทีนี้ เราจะต้องขึ้นขุนตรงกลางเท่านั้นนะครับเพราะว่า เราจะเปิดแนวรบทางด้านซ้ายมือของเรา และเปิดแนวรบทางด้านขวามือของเราด้วย ฉะนั้นที่เดียวที่ปลอดภัยในในกระดานนี้คือตรงกลางตรงนี้ครับตรง อี สอง เท่านั้นนะครับ โอเคเราก็จะขึ้นขุนนะครับ ขึ้นเบี้ยนะแทงมาปิด ตอนนี้ดูแบบเปิดแนวรบยังไงปิดหมดเลยนะทุกท่านเอ้าเปิดแนวรบยังไงเนี่ย เดี๋ยวรอดูก่อนนะครับ ขึ้นเม็ดนะครับ ตรงนี้ดูเหมือนบุกไม่ได้แล้วปาเม็ดบุกเข้าไปเลยครับเพราะว่าไอเดียคือว่า ถ้าไม่ทำอะไรเดี๋ยวปาเม็ดปักตวาดเข้าไปนี่เลยนะฮะปักฝังสูงไปเลยตอนนี้เบี้ยฝังสูงแล้วใช่ไหมครับถ้าปักเข้าไปแล้วกินเนี่ยเบี้ยก็ฝังเข้าไปอีกตัวเลยครับถ้าเขากินก็ไม่ดีนะกินเราเบี้ยกินไอเดียคือพุ่งพรวดเบี้ยเข้าไปต้องการอีกถูกไหมพอจะพุ่งพรวดเข้าไปกินอีกโคนปักเข้าไปอีกแล้วเดี๋ยวพุ่งปักโคนลงไปอีกนะแล้วไม่สนใจอะไรแล้วครับเน้นการโจมตีหนักหน่วงเข้าไปอย่างเดียวเลยครับ ฉะนั้นเนี่ย เขาเลยต้องขึ้นโคนมาบล็อก เพราะเขาแบบกลัวมาก ไม่อยากโดนปะทะแรง เราเรือกดไปอัดเข้าไปอีกนะครับเนี่ยพรวดพุ่งพรวดเข้าไปเลยนะครับ ต้องหลบเราก็หลบยิงเข้าไปอีกไอเดียคือเดี๋ยวจะกินแล้วแล้วเดี๋ยวกินบินกินฟรีเขาเลยต้องเอาเรือผูก ซ้อนเรือนะไอเดียคือเดี๋ยวจะซ้อนเรือกินกินเบี้ยฟรี ขึ้นขุนซ้อนเรือกินฟรีครับ เขาถอยโคน ไอเดียเราตอนนี้เราก็กินไปปกติเลย สมมุตินะเขาเอาเบี้ยกินนี่เขาเป็นรองเลยนะเพราะว่าเราก็กินฟรีนะดูดูนะบากเราเยอะกว่า กิน กิน กินเรามีหกเบี้ยเขามีห้าเบี้ยแถมเราได้เบี้ยสูงแถมเบี้ยเขาเป็นแท่นอีกอันนี้เป็นต่อเยอะมากๆนะครับ ก็เลยต้องกินเบี้ยกินเม็ดสวนกินเรือไปก่อน ทีนี้สมมุติว่าเขาเอาเรือกินเราก็ไม่มีอะไรนะเราก็กินเรือ คนกิน แล้วก็กิน คนกินนะครับ แล้วก็อันนี้จะกินปกติแล้วเพราะว่า เราก็จะมีสองเบี้ยสู้กับเม็ดแล้วอันนี้อันนี้เพราะว่ามันไม่มีเรือแล้วไงมันไม่มีความแรงเราก็จะใช้ material แล้วแล้วเดี๋ยวค่อยๆขึ้นโคน ขึ้นขุนขึ้นเอ้ยยังไม่ใช่แล้วก็ขึ้นโคนไปอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยๆเอาเผลอๆอาจจะไปขายกับเม็ดแล้วค่อยๆบีบไปถ้าบีบดีชนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูกันว่าถ้าถ้าส่วนใหญ่จะเอาโคนกินเพราะว่า ถ้าแลกเรือแพ้นะครับในรุ่นสุดยอดเซียนไม่เอาแน่นอนทีนี้เรากิน นะครับเขากินไม่ได้นะ เรากินหงายเราเรากินเรากินหงายได้อะไรเงี้ยเราตัวไหนไปหงายเขาตายอะไรเงี้ย โอเคเขากินแต่นี้เป็นทีเด็ดนะเราขึ้นโคน นี่เดิม จี เอ็ม นะ ถ้าเดิมสุดยอดเซียนต้องเอาเบี้ยกินกันทุกคนอะ เพราะว่า เราไม่ต้องเราต้องการที่จะบล็อกเขาทุกอย่างเลยเอาโคนขึ้นไปบล็อกเขาโดยที่เบี้ยตัวนี้เราไม่สนใจแล้วเพราะเรามีเรือแล้วไง เคสนี้เรามีเรือเราเลยเราเลยเก็บตัวไว้กินเราโคนกินเห็นไหมฮะ ขึ้นโคนขึ้นโคนยึดทั้งกระดานเลยเห็นไหมฮะ แล้วขึ้นมาลูกทีเนี้ยหมากขาวได้เปรียบนะครับไอเดียคือต่อต่อไปก็คือว่า เดี๋ยวจะยกม้าจับเบี้ยเดี๋ยวจะยกเดี๋ยวจะป้อนโคนบุกเน้นเกมบุกอย่างเดียวเพราะเรายังมีเรืออยู่ นะครับอืมถ้าชอบแนวเนี้ยก็ต้องไปศึกษาดูนะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปต่อๆไปนะครับ